สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับเช้าวันเสาร์วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปัน กวักมรกต ด่างค่ะ ก้านนี้ใหญ่ มากๆเลยนะคะทุกคน ใครสนใจก้านนี้นะ วันนี้ขายให้ในราคา 350 บาทแล้วกัน รวมส่ง 350 บาทรวมส่งนะคะ ก้านที่1ค่ะ 350 บาทรวมส่ง ก้านที่2นะคะ ก้านนี้ก้านที่2ก้านที่2ขอ199แล้วกันค่ะ 199 บาทรวมส่งนะคะก้านที่2ก้านที่2ก้านที่2 199 บาท ต้นที่3นะคะ ต้นนี้ต้นที่3ต้นที่3 250 บาทค่ะ ต้นที่3นะคะ250 บาท ส่วนต้นที่4นะคะ ต้นที่4 150ต้นที่5 150นี่ต้นที่4นะคะ ต้นที่5ต้นละ150ทุกคนดูนะเขาด่างเลยนะเนี่ย ด่างนะด่างนะแต่อยากขายราคาเท่านี้เฉยๆ 150บวก150ถ้ารับ2ต้นนี้กิ๊กกี้ขายให้280 บาทรวมส่ง รีบขายเพราะว่าอีกวัน2วันจะเดินทางไปส่งลูก แล้วก็พาลูกไปเข้าค่ายนะคะทุกคน ต้นที่3ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเขาด่างสวยไหมเนี่ย เพิ่งมองเห็น อันนี้ต้นที่3นะคะ เนี่ยด่างนะ250เนี่ย สองต้นนี้นะคะ สองต้นนี้280 บาทให้เลย ต่อไปต้นที่6นะคะ ต้นนี้ต้นที่6ต้นที่6ขอ230 บาทรวมส่งค่ะ และก้านนี้นะคะต้นที่7ก้านที่7นะคะ อันนี้ก้านที่7ขอ190นะคะก้านที่7ขอ190ก้านที่8ค่ะ ก้านที่8ขอ180ค่ะ ถ้ารับ2ก้านนี้นะ190กับ180ที่ขายให้250